ครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง วันนี้เราจะมาต่อเชื้อด้วยอาหารของ ไข่ แต่เราจะไม่ทำเป็นไข่ดิบ เราจะทำให้ไข่มันเน่าก่อน แล้วเราก็จะมาเพาะเชื้อ ดูตัวนู้นครับ แดงแป๊ดเลย เพราะเราเพาะด้วย เชื้อเอ่ออาหารของไข่เน่า แต่ก่อนที่เราจะ ทำอาหาร เราก็มาทำไข่ให้เน่าก่อน แล้วก็ไข่มาหนึ่งใบ ตอกใส่เข้าเลยครับ หลังจากที่เราต่อเชื้ออาหาร ของสังเคราะห์แสงแล้ว เราก็ ไข่สดแบบนี้นะครับ เราก็มาเขย่า เขย่าแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้สิบห้าวัน เขย่าแบบนี้นะครับ เขย่าแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้าวัน ในไข่นี้มันก็จะเปลี่ยนสี ด้วยวิทยาการทันสมัย ไข่ก็เน่าทันทีเลยครับ นี่ กลายเป็นไข่เน่าเลย นี่ไข่เน่าได้ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำไว้ แล้วก็มา ใส่ เราใส่ไม่ต้องเยอะมากหรอก ใส่แค่น้อยเดียวก็พอ ในในหัวเชื้อไข่เน่าเนี่ย ถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ ก็จะให้สีไม่ดีเท่าไหร่ อืม เหม็น เราต้องทนหน่อยนะครับ เนี่ยพอเรา เราใส่เสร็จมันก็เป็นน้ำสีแบบนี้ หลังจากนั้นเราเขย่า เขย่า อาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หลังจากนั้นเราก็เอาหัวเชื้อใส่ในตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือหัวเชื้อที่ที่ทำมาจากไข่เน่าที่เราทำไว้ เราก็ใส่ให้เต็ม ให้เต็มจำนวนนี้นะครับ ให้ล้นเลยก็ได้ เราก็จะได้หัวเชื้อนี้ มาหนึ่งขวด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งในการต่อหัวเชื้อ หัวอาหารไข่เน่านี้ รู้สึกว่าสิ่งรอบข้างจะรบกวนน่าดูเลย งั้นเดี๋ยวผมขอพักแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะต่อ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับหลังจากที่เราต่อเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแล้วก็เหลือสองขวดสุดท้ายนี้เป็นอาหาร ของหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ไปคือเป็นสูตรไข่เน่า ไข่ที่เราตอกใส่ขวดเอาไว้ เอาไว้แล้วนี้ แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้สิบห้าวัน พอหลังจากสิบห้าวันยี่สิบวันเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียวดูนะครับ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่า เขย่าแบบนี้ อาหารหัวเชื้อไข่เน่าสูตรไข่เน่าอันนี้มันก็ดีอย่างคือเราไม่ต้องใช้ ไข่มากแค่หน่อยเดียวก็ใช้การได้แล้ว เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้มันก็ชอบ แก๊สไข่เน่าแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ เราก็ใส่ไปครับ ใส่ล้นเลยนะครับ นี่ครับใส่ไปครับ นี่ครับ ปิดฝา แล้วก็ เขย่านิดหน่อย ทางนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปตากแดดเอาไว้ ครับ ในการต่อเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ด้วยอาหารไข่ ที่เราไปทำให้มันเน่าในขวด แล้วเราจะได้สีแดงๆแบบนั้น อันนี้ก็คือเป็นอีกอีกทางหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ที่ทำกัน เอ้ยที่ที่ผมทำ แต่ถ้าใครรับได้ก็ทำนะครับโหกลิ่นมันแรงมากไข่อาหารไข่เน่าเนี่ย แต่มันก็ได้ผลดี ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อุปสรรครอบด้านก็เยอะเหลือเกินครับ ทั้งเสียงทั้งอะไรก็ขออภัยด้วยที่มีเสียงรบกวนรอบรอบด้านเลย แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นที่เราต่อเชื้อไว้เป็นสูตรอาหารธรรมดาคือไข่ ไข่ดิบธรรมดานะครับ ก็จะได้สีแตกต่างกันเลยไป